สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆ มาจ้า มื้อนี้กุ้งพากินตำปลาหมึกเนาะจ้า แบบเผ็ดๆ เลยจ้า ใส่ทั้งหมากพริกแห้งหมากพริกสุก อันนี้เคยเห็นบ่จ้า หมากน้ำเต้าเนาะจ้า ป๊าดจ้า หน่วยใหญ่แฮง เห็นอยู่ตลาดเนาะจ้า คึดฮอดสมัยตะกี้เนาะจ้า เอามาไว้ในเฮือนจ้าหลาย อันนี้เป็นหมากกระทกโลกเนาะจ้า ส้มๆ เลย ป๊าดจ้า เบิ่ง ใหญ่แฮง <laughs> ใหญ่แฮง เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่นะ ป่นบ่จ้า ใหญ่แฮงคัก อันนี้ก็เหี่ยจ้ะ มันเอียงข้างหนึ่งเนาะ ไว้แบบนี้ล่ะ <laughs> มาจ้าบัดนี้ น้ำลายแตกตอนแลงได้นี่ ลืมข้าวปุ้น ลมเย็นเย็นจ้ะอยู่นา มาก็ตะเว็นจ้ะ จัดนั่นจัดนี่ จนว่าตะเว็นตกภูละ ข้าวปุ้น กินกับ สะออนหมากน้ำเต้าจ้ะ เฮ็ดเมนูหยังน้อจ้ะ หมากน้ำเต้านี่ สะออนแฮง หาเส้นก็บ่พอได้มื้อนี้ <laughs> จี๊ดจ๊าดแฮง เฮายังเรียบแบบนี้ ยังย่านอยู่ ใหญ่แฮง ปกติเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินจ้ะเนี่ย ป่นบ่ เอิ้นหยังเกาะ ซุปเนาะ ซุปมะเขือ จ้ำ หมากพริกมาเบิดสวนจ้ะมื้อนี้ เบิดสวนบ่พอข้างสวนอีก น้ำข้นอุตัวคักจ้ะเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้กุ้งสิบอกวิธีเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใด น้ำคือเหนียวตั๋วนัวเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บ หาเส้นบักหุ่งก็บ่พ้อจ้ะ เม้นมาแหน่เด้อจ้ะ หมากน้ำเต้านี่ เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะ มะระ บ่ได้กินหมากมะระดน ขมอำลำคือเก่าจ้ะ ใส่มะกอกนำจ้ะ บีบมะนาว ลมแฮงๆ มันอยากแลงๆ อะจ้ะเนี่ย มาค่ำ น้ำมันอยู่ทางพี้เบิด มันเอียงจ้ะ พี่ น้ำไปข้างๆ ตำใส่พริกแห้งนะแซ่บๆ จ้ะ เผ็ดค่ะ นัวแฮง เดี๋ยวสิบอกนะจ๊ะ เคล็ดลับความนัว ความข้น ความอุตั๋วแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ย แซ่บ ไว้ก่อน เหมือนจะยังบ่อิ่ม ตำบักหุ่งนี่มันแซ่บ มันนัวไปหนาเด้อจ้ะ ให้แม่นปลาแดกนัว กินแซ่บไปหนาจ้ะ บ่มียา ลมแฮง น้ำนะจ๊ะ เบิ่งเด้อ ไหลมาอยู่ข้างนี้เบิด เอียงจ้ะ ลมหนาวบ่เนี่ย เผ็ดแฮง นัวแฮง บักพริกเบิดโลหนึ่ง คิดอยากตอนยามแลงๆ จ้ะมื้อนี้ เป็นเมื่อยๆ เป็นบ่ส่วง คิดพ้อแต่ตำบักหุ่ง สำหรับวิธีเฮ็ดให้อันตำบักหุ่งมันอุตัวเนาะจ้า เป็นตาแซ่บ ให้ตำมะเขือเทศให้มันแหลกๆ เนาะจ้า คันเทื่อแรกที่เฮาเอามะเขือเทศลงนะจ้า ชุดแรกเนาะ เฮาก็ตำ ตำ ตำให้น้ำมันออกจ้า มันสิอุตัวเนาะ ถ้าเฮาย้านมันบ่งามเนาะจ้า มันเละ เฮาก็ใส่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็ใส่น้ำปูเนาะจ้า เพื่อความหอม แล้วก็แซ่บเนาะจ้า มันสิแบบว่าสีมันก็เป็นตาแซ่บเนาะจ้า อันนี้ใส่หมากพริกหลาย มันก็เลยเป็นสีแดงเนาะจ้า ใส่น้ำปูมันจะออกดำๆ เนาะจ้า แบบนัวๆ หอมๆ หอมน้ำปูเนาะจ้า มืดค่ำแล้วจ้า มาก็แต่เว็นเติบเนาะจ้า จนตะเว็นตกภู มื้อนี้ก็ได้ตำปลาหมึกเนาะจ้าเนาะ ใส่หมากพริกแห้ง ทั้งหมากพริกสดพร้อมจ้า โอ้ย แซ่บแฮงจ้า อันนี้ก็หมากน้ำเต้าเนาะจ้า ไผมีเมนูเนาะจ้า เมนูแซ่บๆ เม้นมาบอกกุ้งแหน่เด้อจ้า ว่าเฮ็ดเมนูหยังแซ่บเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า กุ้งก็ต้องฝากเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ